สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกัน วันที่ สาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับกระทรวงกลาโหมของรัสเซียออกแถลงการณ์ยืนยันการเสียชีวิตของทหารอย่างน้อย หกสิบสาม นายจากการโจมตีของกองทัพยูเครนในคืนส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ที่ผ่านพ้นไปซึ่งสร้างความเสียหายอย่างหนักให้กับฐานที่มั่นในเมืองมาคิฟกาในภูมิภาคโดเนตสก์หนึ่งในพื้นที่ขัดแย้งยืดเยื้อทางตะวันออกของยูเครน รายงานของรัฐบาลรัสเซียนั้นระบุด้วยว่ากองทัพยูเครนยิงขีปนาวุธอย่างน้อยสี่ลูกจากระบบยิงหลายลำกล้องหรือว่าไฮมาร์สในวันดังกล่าวและระบบของรัสเซียสามารถสกัดการโจมตีของขีปนาวุธได้อย่างน้อยสองลูกด้วยกันแม้ไม่มีการระบุอย่างชัดเจนในแถลงการว่าจะมีการตอบโต้ในรูปแบบใดอย่างไรก็ตามถือว่านี่เป็นกรณีที่แทบไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนต่อการที่รัฐบาลรัสเซียนั้นยอมรับการเสียชีวิตของทหารจำนวนมากในการสู้รบกับทางด้านยูเครนด้านสำนักงานคณะเสนาธิการทหารในกรุงเคียฟก็ออกแถลงการยืนยันว่ากองทัพของยูเครนอยู่เบื้องหลังปฏิบัติการทางทหารที่เมืองคาคิฟกาซึ่งสามารถทำลายอาวุธยุทโธปกรณ์ของรัสเซียได้อย่างน้อยสิบหน่วยแต่ไม่ระบุจำนวนผู้เสียชีวิตหลังจากที่ก่อนหน้านั้นกระทรวงข่าวสารของยูเครนนั้นบอกว่าทหารรัสเซียประมาณสี่ร้อยนายเสียเสียชีวิตจากการโจมตีในครั้งนี้ขณะที่ทางด้านประธานาธิบดีวลาดิเมียร์เซเลนสกี้ผู้นำของยูเครนยังสงวนท่าทีเกี่ยวกับจำนวนกำลังพลของรัสเซียซึ่งเสียชีวิตจากปฏิบัติการทางทหารของรัฐบาลยูเครนในเมืองมาคิฟกาแต่กล่าวถึงปฏิบัติการทางทหารของรัสเซียว่าจะเน้นการโจมตีจากระยะไกลมากขึ้น ด้วยการใช้อากาศยานไร้คนขับแบบติดอาวุธหรือว่าโดรนพิฆาตซาเฮดของอิหร่านเข้าโจมตีฟากฝั่งของยูเครน ความเคลื่อนไหวในช่วงเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นั้นก็ต้องบอกว่าสมรภูมิรบระหว่างทางด้านรัสเซียกับยูเครนนั้นยังคงระอุอย่างต่อเนื่องเพราะต่างฝ่ายต่างก็มีการตอบโต้กันไปมาฟากฝั่งของทางด้านรัสเซียนั้นก็มีการส่งโดรนเข้าไปดำเนินการในการที่จะโจมตีพื้นที่ต่างๆของทางด้านยูเครนอย่างต่อเนื่องเช่นเดียวกันก็เลยทำให้เกิดความสูญเสียทั้งสองฝ่ายแต่ว่านี่แหละครับนี่เป็นครั้งแรกๆที่ทางด้านในส่วนของ ฟากฝั่ง รัสเซียนั้นออกมายอมรับนะครับว่าพวกเขาถูกโจมตีด้วยขีปนาวุธไฮมาร์สแล้วก็ทำให้ทหารนั้นเสียชีวิตไปถึงหกสิบสามนายด้วยกันความเคลื่อนไหวนี้ก็ต้องรอดูนะครับว่าหลังจากนี้ฟากฝั่งของรัสเซียนั้นจะมีการตอบโต้ในส่วนของทางด้านยูเครนอย่างไรต่อไปนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวข่าวสารนะครับที่ช่อง THA Internews นั้นได้นำมาฝากคุณผู้ชมกันหากว่าคุณผู้ชมนั้นชอบเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศก็ฝากคุณผู้ชมนั้นกด subscribe กดติดตามช่อง THA Internews ซึ่งเราได้เกาะติดสถานการณ์ความขัดแย้งที่เกิดขึ้นเนี่ยครับทั่วทุกมุมโลกนำมาฝากคุณผู้ชมในทุกๆวันดังนั้นเนี่ยครับถ้ากด subscribe กดติดตามเอาไว้เนี่ยท่านจะไม่พลาดข่าวสารที่ทางช่องนั้นนำเสนอในทุกแง่มุมในทุกวันครับ